ทุกคนครับวันนี้ผมจะพามาแกะ Black and White นะฮะ แต่ว่าครั้งนี้มาในรูปแบบของ Special Set ครับ ผมก็ได้มาทั้งหมด 3 ซองนะฮะหน้าไม่ซ้ำกันเลยด้วย โดยที่ promo ที่ออกมาครั้งนี้ก็จะดูดีกว่าครั้งไหนๆที่ผ่านมานะฮะ เพราะว่าในที่สุดมันก็ออกมาเป็น Starter Gen 5 เหมือนกันทั้ง 3 ใบแล้วยังไงเล่า ซึ่งทั้ง 3 ใบที่เขานำมาทำเป็น promo ก็ได้แก่โพคาบูครับซึทาจะแล้วก็มิจูมารุนั่นเองนะครับผม เอาล่ะ ผมว่าก่อนที่เราจะมาคุยเรื่องอะไรกันต่อเนี่ย มาเอาของออกจากซองกันก่อนดีกว่าครับ มาครับทุกคนวันนี้เรามีทั้งหมด 6 ซองครับ รอดหรือร่วงคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปตอนนี้เลย ของเก่ายังเกลืออยู่เลยอะ
เว็บ ปึ๊บ โมโนซี เฮ้ย เอาเว้ยอย่างน้อยมันก็ ER นะ โอ้ ตั้งแต่หัววันเลยผมว่ามาขนาดนี้ Black and White Rare ต้องมาแล้วล่ะ เห็นว่าจนไพ่อ้าว เซคอม มาครับซองต่อไปครับท่านผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วโอ้ยมาเว้ยมาเว้ยมาเว้ย ปั๊บโคคาบู ซื้อจะ เสียอ้าวอุ่นกำมอน โอ้ย จะไม่มาจริงเหรอวะ มาเป็นฟอสซิล ปั๊บอ้าว เอ้ย ฟึบ ใบแห่งโชคชะตาอุ้ยเอ้ยฟอยฟอยแต่เป็นฟอยธรรมดา <laughs> ซองสุดท้ายละ พี่ว่าน้องต้องมาแล้วแหละ Black White Rare เพราะถ้าน้องไม่มานี่นะ คือพี่ไม่ซื้อเพิ่มแล้ว พี่ขี้เกียจ ปั๊บ เฮ้ย มาทรงๆเลย อ้าว
ผลประกอบการก็จะเป็นตามนี้เลยนะฮะ
เป็นการ์ด promo ที่เขาแถมเนี่ย3ใบนะฮะ EX เซคอมนะ1ใบ เป็นการ์ดฟอยล์ธรรมดา2ใบนะ ก็ยังมี AR ได้ไปขิงกับชาวบ้านเขานะ แต่ถ้ามันเป็น SAR หรือ Black White Rare จะดีกว่านี้นะครับ
แล้วทุกคนล่ะครับผมได้เปิด Special Set เซตนี้กันบ้างหรือยัง แล้วมีใครเปิดได้ Black and White Rare จากชุดนี้กันบ้างไหมครับ อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันบ้างนะครับ เอาล่ะ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะฮะ พอมีคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดกัน แล้วเจอกันคลิปต่อไป ส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วจ้ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย